กราบสวัสดีคุณผู้ฟังที่เคารพทุกท่านครับผมนัทพุทธคุณรายงานตัวครับ สำหรับเรื่องราวในวันนี้ครับเป็นเรื่องราวของวีรบุรุษขุนโจรเสือไทยเสือคนสนิทของเสด็จเตี่ยจอมโจรเพียงหนึ่งเดียวที่ขุนพันยอมก้มกราบแล้วเรื่องราวของท่านจะเป็นยังไงนั้นเดี๋ยวเราไปรับฟังกันในคลิปนี้ครับ ครั้งหนึ่งนายหลิมหรือเสือไทยได้เล่าเรื่องที่น่าสนใจให้ท่านขุนพันฟังว่าครั้งหนึ่งเสด็จในกรมหลวงชุมพรชวนไปที่ชุมชนบ้านยวนเชิงสะพานกรุงธนซึ่งในแถบนั้นเป็นที่อยู่ของพวกยวนและเขมรที่นับถือศาสนาคริสต์ที่อพยพมาตั้งรกรากในช่วงรัชกาลที่3พวกยวนและเขมรเหล่านี้พากันอพยพมาจำนวนมากพอสมควร เมื่อมาอยู่แล้ววันหนึ่งได้พากันไปขนเอาอิฐจากวัดส้มเกลี้ยงซึ่งเป็นวัดโบราณแต่เก่าก่อนเพื่อไปสร้างบ้านพวกยวนได้ขนเอาอิฐจากวัดไปจนหมดจนไม่เหลือสภาพวัดต่อมาในภายหลังรัชกาลที่3ท่านจึงสร้างวัดนี้ขึ้นมาใหม่และพระราชทานนามใหม่ว่าวัดราชผาติการามเพื่อเป็นการผาติกรรมหรือพูดง่ายๆว่าหมายถึงการชดใช้ของสงฆ์ต่างๆแทนพวกยวนที่ไม่รู้ได้นำเอาของสงฆ์ไปเป็นของตนท่านทรงเห็นถึงบาปกรรมหนักพระองค์จึงได้เมตตาช่วยชดใช้แทนให้พวกยวนโดยสร้างวัดขึ้นมาใหม่ทดแทนจะได้ไม่เป็นกรรมสืบไป พวกยวนที่อยู่ในชุมชนแห่งนี้โดยมากมีอาชีพต่อเรือและฝีมือการต่อเรือของพวกยวนก็เป็นที่นิยมมากในยุคนั้น เมื่อเสือไทยหรือมหาดไทยได้ติดตามเสด็จในกรมมาที่บ้านยวนทั้งสองก็ได้แวะพักที่ร้านยาดองของพวกยวนต่อมาเสด็จในกรมท่านก็เข้าไปตรัสกับสาวยวนหน้าตาดีขายยาดองอยู่พักหนึ่ง เสือไทยเล่าว่าไม่ทันสังเกตว่าเสด็จในกรมท่านได้ตรัสอย่างไรกับสาวยวนนางนั้นแต่ไม่นานนางก็วิ่งออกไปจากซุ้มยาดองแล้วส่งเสียงหลงเหลงร้องเรียกพวกพ้องดังสนั่น เธอส่งเสียงเป็นภาษายวนที่ฟังไม่ออกแต่น้ำเสียงฟังดูแล้วไม่น่าจะดีนักจากนั้นเสด็จในกรมก็หันมาตรัสว่าไอ้ไทยมึงเตรียมตัว พอได้ยินเท่านั้นในไทยก็ลุกยืนขึ้นระวังหลังให้เสด็จในกรมทันทีเสด็จในกรมเดินไปที่กำแพงรั้วสุสานคริสต์เพื่อดูเหตุการณ์อึดใจหนึ่งก็ได้ยินเสียงโหวกเวกดังลั่นมาจากตรอกบ้านยวน เมื่อมองไปก็เห็นเป็นพวกยวนและเขมรยกพวกกันมากลุ่มใหญ่ซึ่งในมือถือมาทั้งไม้ทั้งมีดสารพัดพวกมันเดินด่าหน้าตรงเข้ามาพลางชี้มือชี้ไม้แล้วหันมาร้องบอกเสียงเอ็ดอึ้งไปทั่วบริเวณคล้ายกับเรียกระดมพล เสือไทยได้เล่าต่อไปว่าวันนั้นมีเพียงไม้ตะพดติดตัวเพียงอันเดียว เมื่อเสด็จในกรมเห็นพวกยวนและเขมรเดินตรงเข้ามาซึ่งพวกมันมีกันมากเหลือเกินประมาณ 30-40 คนได้แต่ทว่าเสด็จในกรมท่านก็ไม่ได้แสดงอาการสะทกสะท้านใดๆเลยท่านดูไม่เกรงกลัวศัตรูเบื้องหน้าเลยแม้แต่น้อยเสด็จในกรมท่านร้องสั่งเสือไทยให้ผลักตัวท่านขึ้นไปบนกำแพงพระองค์ยืนนิ่งมองพวกยวนอยู่บนกำแพงแล้วก้มลงมาสั่งเสือไทยว่าไอ้ไทยมึงไม่ต้องห่วงกูมึงระวังตัวมึงอย่าให้ล้มก็พอคราวนี้ถ้าจะหนักเอาการว่ะในความเป็นจริงเสือไทยนั้นมีวิชาดีทั้งกระบี่กระบองและไม่ว่าจะเป็นมวยไทยมวยสากลก็ล้วนเป็นทั้งสิ้นเมื่อพวกยวนพากันกรูเข้ามาถึงตัวมหาดไทยก็ตีสลับด้วยไม้ตะพดพลวันใช้ไม้ตะพดตีบนสลับล่างบางปัดป้องหวังจะเอาตัวรอดจากสหบาทาเสือไทยเล่าต่อไปว่าพวกยวนมันมีมากเหลือเกินพอตีล้มไปคนหนึ่งมันก็เข้ามาอีกสองอีกสามไม่หยุดเสือไทยจึงโดนทั้งมีดทั้งไม้เสื้อแสงขาดหมดเนื้อตัวโดนทุบชนิดไม่มีที่ว่างคือโดนทุกส่วนไม่เว้นส่วนเสด็จในกรมยืนอยู่บนกำแพงก็ช่วยตีสลับลงมาไม่หยุดพอพวกยวนเห็นว่าฟันไม่เข้าตีไม่แตกจึงถอยกันออกไป บางส่วนก็วิ่งไปหยิบเอาก้อนหินก้อนอิฐที่เขาก่อสร้างกันอยู่ทีนี้พวกยวนที่อยู่ด้านหลังเป็นกำลังเสริมมันก็ช่วยกันเขวี้ยงหินเขวี้ยงอิฐใส่เสด็จในกรมที่ยืนหัวเราะอยู่บนกำแพงเสือไทยยังได้เล่าต่อไปว่าเป็นที่น่าแปลกที่เสด็จในกรมท่านทรงยืนเท้าสะเอวหัวเราะอยู่เฉยๆแต่ไม่มีอิฐหินก้อนใดตกต้องพระวรกายของพระองค์ได้เลยแต่ก้อนอิฐและหินเหล่านั้นกลับร่วงลงมาโดนหัวโดนหูของเสือไทยแทนเรียกได้ว่างานนี้มหาดไทยเป็นผู้รับเหมา รับหมดเพียงคนเดียวทุกขนาดรวมทั้งลูกหลงจากก้อนหินเสือไทยก็รับเอาไว้แบบปฏิเสธไม่ได้ ในช่วงที่เสือไทยใกล้จะหมดแรงเพราะน่วมไปทั้งตัวแล้วนั้นจู่ๆก็ได้ยินเสียงนกหวีดมาจากปากตรอกพวกยวนพวกเขมรพอได้ยินเสียงนกหวีดเข้าเท่านั้นก็พากันวิ่งแตกฮือเข้าไปในหมู่บ้านมหาดไทยหรือเสือไทยสุดหวบลงไปกองกับพื้นทันทีด้วยความหมดแรงส่วนเสด็จในกรมท่านได้กระโดดลงมาจากกำแพงเข้าประคองร่างของเสือไทยแล้วตรัสว่าไอ้ไทยกูขอบใจมึงมากที่มึงไม่ทิ้งกูมึงนี่มันชาติเสือจริงๆว่ะกูเห็นน้ำใจมึงแล้ววันนี้มหาดไทยหรือเสือไทยก็ถึงกับน้ำตาคลอเบ้าก้มลงกราบแทบพระบาทแล้วพูดขึ้นว่า แม้นชีวิตของกระผมก็ยอมเสียสละได้เพื่อพระองค์ท่านขอรับแล้วเสด็จในกรมก็ก้มลงโอบไหล่ของมหาดไทยเพื่อแสดงถึงคำขอบคุณที่ไม่อาจพูดออกมาได้ในเวลานั้นพวกพลตำรวจตะเวนวิ่งเข้ามาเห็นเป็นเสด็จในกรมต่างก็แสดงความเคารพแล้วทำท่าจะวิ่งเข้าไปไล่จับพวกยวนพวกเขมรเสด็จในกรมท่านจึงสั่งห้ามไว้เรื่องของพวกฉันพวกเธอไม่ต้องยุ่งไปทำงานต่อเถอะขอบใจมาก พวกตำรวจจำต้องปฏิบัติตามคำสั่งแต่ก็อาสาพาเสด็จในกรมและเสือไทยมาส่งที่วังนางเลิ้งเพราะห่วงใยในความปลอดภัยของพระองค์ท่านเมื่อเสด็จในกรมและเสือไทยหรือมหาดไทยถึงวังนางเลิ้งแล้วท่านก็สั่งให้มหาดเล็กพยุงตัวมหาดไทยเข้าไปในพักจากนั้นเสด็จในกรมท่านก็เดินหายเข้าไปในห้องยาอยู่ครู่หนึ่งก็เสด็จออกมาท่านเดินมานั่งลงข้างมหาดไทยแล้วส่งถ้วยใบเล็กให้มหาดไทยแล้วสั่งให้กินสิ่งที่อยู่ในถ้วยนั้นโดยตรัสว่านี่น้ำมันงาเสกของกูไอ้ไทยมึงกินดูพอมหาดไทยกินเสร็จเสด็จในกรมท่านก็สั่งให้ก้มหัวลงจากนั้นท่านก็เป่าพรวดลงบนศีรษะของมหาดไทยก็เป็นที่น่าแปลกที่ความเจ็บปวดระบมที่เกิดขึ้นภายในกายเมื่อครู่นั้นก็พลันหายไปในทันทีความรู้สึกคล้ายหยิบเอาความเจ็บปวดออกไปทันทียังไงอย่างนั้นเสด็จในกรมท่านทรงตรัสว่า น้ำมันงานี้ต้องเสกกลางแจ้งซึ่งมีพิธีกรรมมากมายนักท่านห่วงมากหากไม่จำเป็นจริงๆท่านจะไม่เอาออกมาใช้เลยแต่ในคราวนี้มหาดไทยเป็นมากถึงขั้นรากเลือดหากไม่กินอาจจะทรุดหนักได้มหาดไทยจึงก้มลงกราบพระบาทเสด็จในกรมอีกครั้งมหาดไทยเล่าว่าซาบซึ้งในเมตตาของพระองค์ท่านอย่างที่สุดทั้งยังได้ประจักษ์ถึงอิทธิคุณของเสด็จในกรมว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญในพระเวทอย่างยิ่งแขวคลาดเพราะขนาดหินและอิฐก้อนโตๆที่เห็นอยู่ว่าพวกยวนเคลื่องตรงมายังพระองค์ท่านแต่อิฐเหล่านั้นกลับเบี่ยงไปทางอื่นคล้ายมีมือที่มองไม่เห็นคอยปัดอิฐเหล่านั้นให้ออกไปทางอื่นขนาดความเจ็บปวดทั้งหลายในกายยังหายคลายได้เพียงแค่กินน้ำมันงาเสกกับลมปากที่พระองค์เป่าเท่านั้นก็รักษาได้ สำหรับเสือไทยมีเรื่องเล่ากันว่าเสือไทยหรืออดีตทหารมหาดเล็กไทยคนนี้เป็นบุคคลที่กำเนิดมาจากครอบครัวของผู้ที่มีฐานะ เดินสู่เส้นทางนักเลงร่ำเรียนไสยเวทอาคมและวิชาการต่อสู้เกือบทุกรูปแบบก่อนที่จะถวายตัวเป็นมหาดเล็กของพลเรือเอกพระเจ้าบรมวงศ์เธอพระองค์เจ้าอาภากรเกียรติวงศ์กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์บิดาแห่งกองทัพเรือและต่อมาได้เป็นทหารคนสนิทของเสด็จในกรม ซึ่งพระองค์ท่านทรงโปรดปรานเป็นพิเศษเพราะเนื่องจากจำนวนทหารมหาดเล็กที่ใกล้ชิดทั้งหมดมหาดเล็กไทยเป็นผู้ที่มีความรู้ทางไสยศาสตร์และมีคาถาอาคมถูกพระทัยเสด็จในกรมเป็นอย่างยิ่ง แต่ต่อมาในช่วงรัชกาลที่ 6 มหาดเล็กไทยประสบวิบากกรรมต้องหาคดีอาญาร้ายแรงต้องระหกระเหินหลบหนีกลายเป็นเสือที่ทางราชการต้องการตัวเป็นอย่างมากโดยเหตุการณ์ในคืนนั้นมีอยู่ว่า ในคืนวันหนึ่งที่โรงบ่อนเบี้ยเถื่อนในกรุงเทพมีการทะเลาะวิวาทกันรุนแรงถึงขั้นตะลุมบอลยิงแทงกันและบังเอิญที่อดีตพลทหารไทยก็อยู่ในที่นั้นด้วยมีเสียงปืนจากพลตระเวนดังขึ้นหลายนัดเพื่อระงับเหตุและพวกนักเลงที่ยิงกันเองมีกระสุนปืนเจ้ากรรมนัดหนึ่งเป็นลูกหลงปริศนาพุ่งเข้าตัดขั้วหัวใจของพลตระเวนนายหนึ่งล้มลงขาดใจตายเป็นขณะเดียวกันที่พลทหารไทยกับพวกวิ่งสวนทางมาพอดี มีเสียงตะโกนมาจากนักเลงอีกกลุ่มหนึ่งว่าไอ้ไทยยิงตำรวจ ซึ่งลำพังคดีฆ่าคนธรรมดาก็หนักอยู่แล้วแต่นี่เป็นคดีที่ถูกกล่าวหาว่าฆ่าเจ้าหน้าที่ตำรวจในขณะปฏิบัติหน้าที่ก็ยิ่งหนักหนาสาหัสกันเลยทีเดียวการหลบหนีคดีครั้งที่สองของชีวิตดูเหมือนว่าการหนีในคราวนี้แผ่นดินไทยจะดูแคบเกินไปจนแทบไม่มีที่หลบซ่อนตัวเขาจึงต้องข้ามชายแดนไปหลบซ่อนที่ประเทศเพื่อนบ้านเช่นที่ลาวเขมรมาเลสิงคโปร์และในช่วงนี้นี่เองที่เสือไทยได้ใช้วิชาไสยศาสตร์ที่มีอยู่ทั้งวิชาอยู่ยงคงกระพันล่องหนหายตัวหลีกหนีการจับกลุ่มของเจ้าหน้าที่ตำรวจไปได้อย่างน่าอัศจรรย์ใจ เสือไทยจึงเป็นเสือร้ายที่หนีคดีอาญามากกว่าเป็นเสือปล้นแต่ด้วยชื่อเสียงที่โด่งดังจนคับฟ้าในสมัยนั้นทำให้มีผู้นำชื่อเสือไทยไปใช้ในทางที่ไม่ดีมีคนแอบอ้างชื่อเขาเป็นโจรออกปล้นจี้อยู่ระหว่างเขตพื้นที่ภาคกลางและภาคเหนือตอนล่างเช่นสิงห์บุรีชัยนาทสุพรรณบุรีเลยไปถึงฝั่งตะวันตกกาญจนบุรีทำให้สถานการณ์ของเขากลับเลวร้ายลงไปอีกคนทั่วไปมักพูดว่าไอเสือไทยคนร้ายหนีคดีฆ่าตำรวจได้กลายเป็นเสือไทยไปแล้วโดยวิธีหนามยอกเอาหนามบ่งเขาจึงหนีเข้าป่าไปรวมกับพวกหนีคดีอีกหลายคนจนมีการบอกกันปากต่อปากจาก1เป็น2เป็น3เป็น10และเป็นร้อยในเวลาต่อมาเมื่อทุกคนรู้ประวัติความเป็นมาของอดีตพลทหารไทยจึงมีความเคารพยกย่องให้เป็นลูกพี่หรือผู้นำเขาได้กลายเป็นหัวหน้าชุมโจรไปแล้วโดยสมบูรณ์นับตั้งแต่บัดนั้นงานแรกสำหรับเสือไทยก็คือการล้างรอยแค้นตามไปจัดการกับไอเสือไทยตัวปลอมที่อ้างชื่อเขาหากินที่เขตรอยต่อจังหวัดสุพรรณบุรีและกาญจนบุรีชาวบ้านหวาดกลัวเสือไทยตัวปลอมมากมีการปล้นฆ่าเจ้าทรัพย์ฉุดลูกเมียชาวบ้านไปข่มขืนกระทำการอย่างอุกอาจไม่เกรงกลัวต่อกฎหมายทุกครั้งที่เข้าปล้นก็ประกาศชื่อเสือไทยมันเป็นคนสูงใหญ่ไว้หนวดเคราเข้มขรึมพูดจาเสียงดังมีนิสัยชอบข่มขู่และทำร้ายคนที่ไม่มีทางสู้ชาวบ้านต่างเข้าใจว่ามันคือเสือไทยตัวจริง เสือไทยตัวจริงจึงเริ่มปฏิบัติการฆ่าตัดหัวเสือไทยตัวปลอมโดยวันหนึ่งได้พบโจรเสือไทยตัวปลอมเข้ามาเบ่งบารมีในร้านเหล้ารูปร่างน่ายำเกรงตามที่ชาวบ้านบอกเสือไทยตัวจริงจึงได้ใช้มีดบังตอของอาแปะเจ้าของร้านเหล้าขณะนั้นเสือไทยตัวจริงเขาแต่งตัวแบบชาวบ้านเข้าไปกับลูกน้องคนสนิทเพียง2 คนแล้วประกาศว่ากูนี่แหละเสือไทยตัวจริงแล้วก็ตัดคอเสือไทยตัวปลอมและลูกน้องจนสิ้นใจและปัญหาใหม่ที่ตามมาคือจำนวนสมัครพรรคพวกเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วกลายเป็นชุมชนขนาดใหญ่ในช่วงเวลานั้นเป็นปลายสมัยรัชกาลที่ 7 แล้วบ้านเมืองใกล้เข้าสู่ยุคเปลี่ยนแปลงเศรษฐกิจตกต่ำ มีคนหนีคดีอาญาเข้าป่าเป็นเสือเป็นโจรจำนวนไม่น้อยเสือไทยไม่ได้ปฏิเสธเรื่องการปล้นแต่ทำด้วยสำนึกเสมอว่าตนเองเป็นเสือลำบากไม่ใช่โจรจึงเลือกปล้นเฉพาะพวกเศรษฐีหรือในทุนหน้าเลือดเอารัดเอาเปรียบและชอบรีดหน้าทาเร้นคนยากจนเท่านั้น เขาเคยปล้นเรือโยงข้าวแล้วขนเอาข้าวสารไปแจกชาวบ้านก็เคยทำมาแล้วชื่อเสียงที่เคยเสียหายเพราะเสือไทยตัวปลอมทำไม่ดีไว้ก็เริ่มจะพอมีคนพูดถึงในทางที่ดีบ้างวันเวลาได้ผ่านไปจนเข้าสู่ต้นสมัยรัชกาลที่ 8 เสือไทยเริ่มรู้สึกเบื่อหน่ายกับชีวิตที่ต้องแบกรับปัญหาลูกน้องนับร้อยซึ่งมันขัดกับนิสัยของเขาที่ชอบชีวิตแบบเรียบง่ายและสมถะ ตลอดชีวิตที่เป็นโจรต้องหนีตำรวจอย่างเดียวเท่านั้นนี่คือกฎเหล็กที่เขากำหนดขึ้นมาห้ามฆ่าหรือทำร้ายเจ้าทรัพย์และห้ามต่อสู้กับเจ้าหน้าที่บ้านเมืองและแล้วเมื่อความเบื่อหน่ายต่อชีวิตการเป็นโจรมาถึงจุดสุกงอมเสือไทยจึงเรียกประชุมลูกน้องแล้วประกาศให้รับรู้พร้อมกันว่าข้าจะปล้นเป็นครั้งสุดท้ายการปล้นครั้งสุดท้ายได้ทรัพย์สินตามต้องการแต่เขาไม่ขนอะไรออกมามากเกินความจำเป็นไม่ยอมให้ความโลภมาครอบงำเสือไทยได้บอกกับเศรษฐีจีนคนนั้นว่าให้ถือว่าเป็นการชดใช้หนี้เก่าชาติที่แล้วคงเอาของตนไป ชาตินี้จึงมาปล้นก่อนที่จะกลับออกมาก็ขอร้องให้เลิกรีดดอกเบี้ยชาวบ้านถ้ายังขืนทำต่อก็จะมีโจรก๊กอื่นมาปล้นจนหมดตัวเฒ่าแก่ไม่มีทางปฏิเสธก็ได้แต่พยักหน้ารับคำภายหลังจากเดินสำรวจดูลาดเลาจนแน่ใจเสือไทยจึงตัดสินใจเลือกจังหวัดพิจิตรเป็นที่พักพิงสุดท้ายที่คิดว่าน่าจะปลอดภัยที่สุดท่านขุนพันธ์ท่านได้รับทราบข้อมูลเกี่ยวกับเสือไทยดีตั้งแต่ก่อนท่านจะเข้ามารับตำแหน่งผู้บังคับกองตำรวจภูธรที่จังหวัดพิจิตรเนื่องจากผู้ให้ข้อมูลลับกับท่านขุนพันธ์นั้นคือข้าราชการระดับสูงทางภาคใต้ซึ่งเป็นอดีตทหารมหาดเล็กของเสด็จในกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์และเป็นหนึ่งในทหารเสือของเสด็จในกรม และเป็นผู้ที่รู้จักกับเสือไทยเป็นอย่างดีเมื่อสิ้นเสด็จในกรมเสือไทยได้หลบหนีหลบซ่อนตัวในหลายจังหวัดจนคดีหมดอายุความเสือไทยก็ได้เปลี่ยนชื่อเสียงเรียงนามใหม่เดินทางเข้ามาใช้ชีวิตในบ้านปลายที่จังหวัดพิจิตรด้วยเหตุนี้ชาวจังหวัดพิจิตรจึงไม่รู้จักเสือไทยทราบกันแต่ว่าที่หมู่บ้านจระเข้ผอมตำบลรังนกอำเภอสามงามจังหวัดพิจิตรมีผู้เรืองอาคมและมีวิชาแก่กล้ามาอาศัยอยู่ทุกคนเรียกชายสูงอายุผู้นี้ว่าพ่อหลิมและชื่อพ่อหลิมนี้ก็คือชื่อใหม่ของเสือไทย ท่านขุนพันธ์ใช้เวลานานกว่า2 ปีกว่าจะได้พบกับพ่อหลิมโดยท่านขุนพันธ์ต้องพิสูจน์ตัวเองหลายอย่างให้พ่อหลิมเชื่อใจก่อนที่ท่านจะรับขุนพันธ์เป็นศิษย์และสอนวิชาให้เป็นที่ทราบกันดีว่าพ่อหลิมหรือเสือไทยเป็นผู้มีวิชาอาคมแก่กล้าได้ร่ำเรียนวิชามาจากพระเกจิอาจารย์หลายรูปอาทิหลวงพ่อพลิ้งวัดบางประกอบหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าหลวงพ่อเงินวัดบางคลานรวมทั้งอาจารย์ที่เป็นฆราวาสอีกหลายคน กล่าวกันว่าวิชาที่ท่านขุนพันธ์ยังขาดอยู่และมีความประสงค์อยากที่จะเรียนมากคือวิชาคัดของคัดธาตุทั้งสี่ออกจากตัวคนที่มีวิชาอาคม หรือคัดออกจากเครื่องรางของขลังเนื่องจากท่านขุนพันธ์เห็นว่ามีคนที่มีวิชาอาคมหลายๆคนที่ท่านใช้ปืนจัดการเขาเหล่านั้นไม่ได้วิชาคัดของนี้เป็นสุดยอดวิชาคงกระพันชาตรีที่เกจิอาจารย์ส่วนใหญ่ไม่ยอมสอนให้ศิษย์โดยตรงเนื่องจากถือว่าเป็นวิชาฆ่าคนผิดศีล5ข้อที่1ที่ผู้สอนอาจถึงกับเสื่อมวิชาที่มีอยู่ในตัวได้ นอกจากวิชานี้แล้วยังมีวิชากระสุนคดที่พระเกจิอาจารย์ไม่อยากสอนให้ใครง่ายๆกระสุนคดเป็นวิชาที่ยิงปืนเพียงนัดเดียวสามารถฆ่าคนได้ทั้งกองทัพซึ่งวิชานี้เสด็จในกรมเคยกราบขอเรียนกับหลวงปู่สุขแต่หลวงปู่สุขท่านก็ไม่ยอมสอนแต่เมตตาแสดงให้เสด็จในกรมเห็นว่าวิชานี้เป็นวิชาที่ทำได้จริงแต่วิชานี้เสือไทยหรือพ่อหลิมเรียนได้สำเร็จและทำได้จริงซึ่งเรียนมาจากอาจารย์ท่านใดไม่เป็นที่เปิดเผยที่เกี่ยวกับวิชาคัดของคือเมื่อผู้ใช้วิชานี้ว่าคาถาและเล็งปืนไปยังร่างคนที่จะฆ่าหากคาถาได้ผลร่างที่ตกเป็นเป้าหมายนั้นจะขยายใหญ่ขึ้นมารับศูนย์ปืนแต่ถ้าไม่ได้ผลร่างนั้นก็จะย่อเล็กลงแสดงว่าผู้ที่เป็นเป้าหมายนั้นมีของดีคุ้มตัวและชื่อเสียงของพ่อหลิมในเรื่องวิชาคัดของนี้มีอยู่ว่าที่วัดจระเข้ผอมริมแม่น้ำยมฝั่งตรงข้ามบ้านพ่อหลิมมักจะมีพวกร้อนวิชานำพระเครื่องและเครื่องรางของขลังของตนเองมาทดสอบกันเป็นประจำเสียงปืนสร้างความรำคาญให้แก่พระเณรและชาวบ้านแล้วรวมถึงพ่อหลิมด้วยจนพ่อหลิมทนไม่ไหวเข้าไปดูแล้วบอกพวกร้อนวิชาเหล่านั้นว่าจะลองของไปทำไม ของดีก็คือของดีถึงเวลาก็จะรู้เองแต่คนเหล่านั้นก็ยืนยันว่าของขลังของตนแน่และจะลองของกันต่อไป พ่อหลิมก็เลยขอลองบ้างโดยบอกให้เอาของขลังที่ว่าแน่มากองรวมกันแล้วให้เจ้าของเครื่องรางคนหนึ่งไปหยิบปืนลูกซองที่พวกเขาว่ายิงของขลังไม่ได้ทำยังไงก็ยิงไม่ออกนั่นเองมาใช้เป็นอาวุธจากนั้นพ่อหลิมก็พนมมือกลั้นหายใจว่าคาถาคัดของคัดธาตุและเล็งกระบอกปืนไปที่ของทั้งหมดแล้วเหนี่ยวไกทำให้เสียงปืนลั่นดังสนั่นของขลังทั้งหมดแตกกระจายกระเด็นหายไปในอากาศท่ามกลางความตกตะลึงของทุกคนเจ้าของของขลังบางคนถึงกับร้องไห้เสียดายของขลังของตนเองและหลังจากนั้นก็ไม่มีใครมาลองของให้หนวกหูพ่อหลิมอีกเลยไม่มีใครทราบบั้นปลายของเสือไทยได้แน่ชัด แม้แต่ท่านขุนพันธ์ก็ไม่ลงรายละเอียดมากนักบอกแต่ว่าท่านศรัทธาในตัวพ่อหลิมมากซึ่งในขณะนั้นมีเกจิอาจารย์ชื่อดังหลายรูปที่คาดว่าคือเสือไทยในอดีตและหนึ่งในนั้นที่น่าจะเป็นไปได้มากที่สุดก็คือพ่อท่านเอื้อมกตปุญโญนั่นเองครับ และทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวที่ผมหยิบมาเล่าให้คุณผู้ฟังได้รับฟังกันในวันนี้ครับหากผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขออภัยคุณผู้ฟังมาณที่นี้ด้วยนะครับแต่ถ้าหากว่าคุณผู้ฟังชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราทำคลิปต่อไปด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเอาไว้เพื่อที่เวลาผมลงคลิปใหม่จะได้แจ้งเตือนไปยังโทรศัพท์ของคุณผู้ฟังนั่นเองครับนัตถิปัญญาสมาอาภาแสงสว่างเสมอด้วยปัญญาไม่มีสำหรับวันนี้สวัสดีครับ